ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ ผมก็เจอปัญหาหนึ่งนะครับในการสตรีมบน TikTok ของผมนะครับ ก็คือ ภาพมันไม่ชัดนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเป็นนะครับ คือช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับสตรีมบน TikTok แล้วภาพมันไม่ชัดนะครับ ซึ่งผมก็หาสาเหตุมานะครับ มันก็น่าจะมีอยู่ 3 สาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้เรา สตรีมบน TikTok แล้วภาพไม่ชัดนะครับ โอเคมาที่สาเหตุแรกนะครับ ก็คือสาเหตุทางด้านของอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตนะครับก็สำคัญนะครับสำหรับการสตรีมเกมบนมือถือนะครับ โดยถ้าอินเทอร์เน็ตของเรามันช้านะครับ มันก็จะทำให้ภาพของเรากระตุกนะครับ หรือไม่ภาพเราก็จะไม่ชัดนะครับ โอเค ซึ่งอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับ ความเร็วก็จะไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมอินเทอร์เน็ตผมมันแรงเน็ตผม10 จิก20 จิกนะครับทำไมภาพมันยังกระตุกอยู่เลยทำไมภาพมันยังไม่ชัดอยู่เลยนะครับ ผมก็จะขออธิบายไว้ตรงนี้นะครับ คืออินเทอร์เน็ตที่ทุกคนสมัครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรอะไรก็ตามนะครับ 10 จิก 20 จิกนะครับ ซึ่งที่เขาบอกว่าความเร็วนะครับ มันเป็นความเร็วของการดาวน์โหลดนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าความเร็วการอัปโหลดมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในการสตรีมเกมนะครับ เราต้องใช้ความเร็ว ของการอัปโหลดนะครับ เพื่อที่เราจะอัปโหลด ภาพหน้าจอมือถือของเรานะครับ ขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์ของแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับซึ่งถ้าอินเทอร์เน็ตความเร็วอัปโหลดเรามันช้านะครับ มันก็จะทำให้ภาพของเรากระตุกแล้วก็ไม่ชัดนั่นเองนะครับ และสาเหตุที่2นะครับ ก็คือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ คือถ้าโทรศัพท์มือถือไม่แรงนะครับ ก็จะทำให้ภาพมันไม่ชัดนะครับ ภาพกระตุกได้นะครับ หรือบางครั้งก็ lag เลยนะครับ ซึ่งมือถือนะครับก็จะเป็นปัจจัยหลักนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือสตรีมเป็นหลักนะครับ โอเค ถ้ามือถือใครไม่แรงนะครับ มันก็จะทำให้ภาพกระตุกนะครับ ภาพไม่ชัดได้นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าใครอยากสตรีมก็หามือถือดีๆสักเครื่องนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงมากนะครับ แต่แค่ว่า เล่นเกมลื่นแล้วก็สตรีมไหวก็พอนะครับ โอเคครับ ก็จะมาที่ปัจจัยที่3นะครับ ก็คือปัจจัยทางด้านของแพลตฟอร์มของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ เป็นทางด้านของแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือผมก็เป็นนะครับ ก็คือสตรีมผ่านแอป TikTok โดยตรงนะครับ มันก็จะมีปัญหาทางด้านของภาพไม่ชัดนะครับ ภาพกระตุกบ้างนะครับ โอเค ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับสำหรับใครที่เป็นก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะหาวิธีมาแก้ให้ทุกคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ หาศึกษามานะครับ ว่ามันจะแก้ประมาณไหนนะครับ ก็ให้ทุกคนลองไปแก้ตรง ข้อที่1กับข้อที่2นะครับ ถ้าใครบอกว่าพี่ครับอินเทอร์เน็ตอัปโหลดผมก็แรงนะครับ โทรศัพท์ของผมก็แรงด้วยนะครับ แล้วมันเป็นที่อะไรล่ะ ก็มันเป็นที่ข้อ3นั่นเองนะครับ ก็คือปัญหาทางด้านของแพลตฟอร์มที่เราสตรีมนะครับ ก็คือ TikTok นั่นเองนะครับสำหรับการแก้ปัญหาก็ให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปทำการติดตั้งแอป Live Now นะครับ ถ้าใครติดตั้งแล้วก็กดเปิดนะครับ แอปจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ก็ให้ทุกคนทำการกดเปิดเข้าไปยังแอปนะครับ พอทุกคนเข้ามาในแอปนะครับ หน้าตาแอปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มเราสตรีมมากมายนะครับ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ Twitch หรือเราจะสตรีมผ่าน TikTok นะครับ ก็กดเข้าไปที่ TikTok นะครับ โอเคครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ มันก็จะมีพวก คัดลอกลิงก์สตรีมนะครับ แล้วก็คีย์สตรีมนะครับ ซึ่งการหาคีย์สตรีมนะครับ แล้วก็ลิงก์สตรีมแล้วก็สามารถทำได้ตามที่มันสอนไว้นะครับ ก็คือกดตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ มันก็จะบอกวิธีการของเรานะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับ ถึงจะสามารถเอา ลิงก์สตรีมแล้วก็คีย์สตรีมมาได้นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้คีย์สตรีมมาแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กด เลือกไปที่ การตั้งค่านะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งกดเริ่มสตรีมนะครับ ให้เรามาทำการตั้งค่าก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ พอทุกคนกดเข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนตั้งค่าตามผมนะครับ คุณภาพเสียงก็ปรับสูงมากนะครับ แล้วก็ความละเอียดของวิดีโอนะครับ ก็ตั้งเป็น 4K นะครับ หรือว่าตามใจทุกคนนะครับ แต่ผมตั้งเป็น 4K เนาะ แล้วก็ frame rate ก็ตั้งไปที่ 60 frame rate นะครับ ส่วน bitrate นะครับ ดั้งเดิมมันอยู่ที่ 9,000 นะครับ แต่ผมปรับไปเป็น 10,000 นะครับ ก็ทุกคนตั้งตามผมนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ มันจะตั้งมาแล้วนะ ก็ให้ทุกคนนะครับกดย้อนกลับนะครับ ผมก็ลืมบอกทุกคนนะครับ ตอนแรกที่เรากดเข้ามานะครับ มันจะอยู่ที่กล้องสตรีมนะครับ ก็ให้ทุกคน เลือกไปที่การออกอากาศภาพหน้าจอนะครับ ให้มันขึ้นตัวสีแดงๆนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มสตรีมได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้สตรีมของเรานะครับ ชัดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ จากเดิมที่ ภาพมันจะแตกมากเลยนะครับ ก็ทำให้ภาพ มีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ซึ่งการที่เราใช้แอปนะครับภายนอกในการสตรีมเข้าไปยังแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตอัปโหลดของเราที่มีความเร็วสูงนะครับ ที่จะทำให้ เราสามารถถ่ายทอดภาพสดที่มีความคมชัดระดับ 4K ได้นะครับ แล้วก็ภาพไม่แตกนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนไปหาอินเทอร์เน็ตอัปโหลด ความเร็วสูงๆไว้นะครับสำหรับใช้ ในการสตรีมแอปภายนอกเข้ามายังแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานะครับ ซึ่งถ้าใครบอกว่าใช้แอปอื่นในการสตรีมได้ไหมครับ ผมก็ขอบอกตรงนี้นะครับว่าสามารถใช้ได้นะครับ ขอแค่สามารถสตรีมไปยัง TikTok ของเราได้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วผมก็ขอฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ